สวัสดีช่วงเช้านะคะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้ป้าน้อยมารับน้ำเชื้อที่คุณหมอ หมอแม่โจ้ แผนกสุกร เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ ห้ามเข้า ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ห้ามนำสัตว์กีบทุกชนิดเข้าฟาร์ม รวมถึงผลิตภัณฑ์และอาหารของสัตว์กีบ ทั้งที่ผ่านกระบวนการปรุงและไม่ปรุง สต็อป เห็นไหมคะ สต็อป <laughs> เขาไม่ให้นำเข้าไปเลย อันนี้แผนก สุกร ก็ต้องอยู่ตรงนี้รอคุณหมอนะคะเนี่ย เออ เห็นไหม มันมีที่ผ่าน มี เขาเรียกอะไร ฆ่าเชื้อ ปลอดเชื้อ ป้าน้อยก็ ไดมอเตอร์ไซค์เข่อมาเลยค่ะ ทางนี้ป้าน้อยไม่เคยไปนะ มาตั้งสามสี่เที่ยว ตรงข้ามนี่ก็เป็นฟาร์มเป็ด ของบริษัทอะไรก็ไม่รู้ ป้าน้อยจำไม่ได้แล้ว เขาบอกที ไข่เอ่ย หลับมายังไง เป็ดไข่ เห็นไกลๆ